สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามองลึกๆแล้ว เราคงจะต้องนับถือชาวอินเดียมากมายเหลือเกินนะครับ ที่สามารถจะทำในสิ่งที่ชาวบ้านทำไม่ได้ในเรื่องของปรัชญา พุทธศาสนาของเรานั้นสอนให้มนุษย์นั้นมีเหตุผล ยอมรับความจริง คำว่าสัจธรรมนั้นก็คงจะเป็นความหมายแบบนั้นแหละครับ วันนี้ทำไมมีคนตั้งเยอะ ถึงจะยอมรับนับถือพุทธศาสนา พุทธศาสนาได้สอนให้ทุกคนรู้จักความจริง รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปฏิบัติตนในชีวิตอย่างถูกต้องครับ ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ ว่าสิ่งที่มนุษย์จะยอมรับก็จะต้องมีเหตุผลใช่ไหมครับ พุทธศาสนาตอบโจทย์หลายๆอย่าง ในเรื่องของการดำรงชีพ ในเรื่องของการที่จะทำตนให้ถูกต้อง ฉะนั้นปรัชญาตรงนั้นที่ชาวอินเดียนั้นได้ทำขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอดมาทุกวันนี้ สามารถทำให้คนที่เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน ยอมรับและปฏิบัติตนได้ เช่นแบบคนไทยนั้นถือว่าเป็นความสามารถที่หาได้ยากจริงๆวันนี้ความยิ่งใหญ่ของอินเดียนั้นไม่ใช่แค่เพียงเผยแพร่พุทธศาสนาหรือศาสนาฮินดู คนไทยนั้นยังนับถือพราหมณ์ พราหมณ์นั้นก็เป็นศาสนาฮินดู ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนา เรานั้นวันนี้ในเมืองไทยยังมีศาสนาซิกซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นพวกแขกในเมืองไทยละครับแต่สิ่งเหล่านี้ต่างหากล่ะครับ ที่กำลังเป็นสิ่งที่กำลังขยายตัวไปเรื่อยๆเพราะว่าโลกเรานั้นกำลังมีการเปลี่ยนแปลง คนเรานั้นถูกสิ่งแวดล้อม ถูกเศรษฐกิจ และถูกปัญหานั้นลุกเล้าทำให้จิตใจของเรานั้นฟุ้งซ่านมีความทุกข์ พุทธศาสนาเป็นยาที่ไปแก้เป็นยาที่ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือบำรุงให้คนเรานั้นมีความสุขนั่นเอง การที่มนุษย์เรานั้นมีความสุขและมีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังปฏิบัติตนอยู่ในวัดวาอารามนั้นถือว่าอันนั้นคือคำตอบครับ บุรุษที่เรียกว่าพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นเมื่อประมาณ สองพันสามร้อย กว่าปีที่แล้วได้เข้าใจและได้ซาบซึ้งคุณประโยชน์ของพุทธศาสนา จึงมีการแผ่ขยายพุทธศาสนาเข้าไปสู่นานาประเทศในภูมิภาคนี้ แทนการที่ลุกลานหรือยึดครองในอดีตที่พระองค์นั้นได้กระทำกับประเทศเพื่อนบ้าน งวดหน้าเราจะไปคุยนะครับว่าพุทธศาสนานั้นเข้ามาประเทศไทยได้อย่างไร ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ